ขอโทษครับคุณทำงานอะไรฮะ
อ๋อผมทำธุรกิจส่วนตัวครับ
ครับผมอ๋อเป็นธุรกิจพวกขายตรงแล้วไม่ใช่ป่ะฮะ
นะครับ ผมขายขาดเลยครับธุรกิจขายขาดครับ
ขายครับ
เอ่อเกี่ยวกับจิวเวลรี่ครับ
โอ้คุณขายพวกเพชรพลอย
ไม่ทับทิมกรอบครับ ผมขายทับทิมกรอบที่ตลาดขายกับเมียสองคนครับ
ตอนที่ตลาดไทยที่เข้าไปอยู่ขวามือในร้านคุณ
เอาไม่ไม่ใช่ผมขายอยู่ไอ้เนี่ยเบตงฮะ
น้องสาวทำอะไรอยู่ตอนนี้ฮะ
เออเป็น
อ๋อเป็นกะหรี่ครับ
อะไรนะ
ใช่
ฮะ
ขายบะหมี่เลยฮะ
เป็นพนักงานบัญชี
อ๋อเป็นพนักงานบัญชี
ค่ะ
ครับ
ครับผมเนี่ยช่วยบอกน้องสาวคุณว่าด้านขวานะครับ
ครับ
ตรงมุมมุมตามันมีขี้ตาอยู่นะช่วยบอกเขาด้วยนะ
อ๋อไม่อย่าอย่าเอาออกครับเดี๋ยวผมจะไปทำหัวแหวนนะครับ ผมจะไปเอาเก็บไว้หนูพี่อย่าไปทำหัวแหวน
ทำได้ยังไงถ้าหากใครใส่แล้วระวังนะ
ไปตากให้แห้งสิฮะตากให้คุณไม่รู้จริงๆขี้ตาพอมาปัดปัดปั่นมากๆเนี่ยเราก็ตากแห้งไว้แล้วก็
ถ้าไปทำแล้ว ตากแห้งเสร็จ
อ่าตากแห้งเสร็จปุ๊บอะคุณเคยเห็นพวกอ่าไอ้นี่ไหมฮะเพชรตาแมวไหมฮะ
อะไรครับ อ๋อ
มันจะเงาประมาณนั้นเลยครับ
จะเงาเลย
ครับผมตากให้แห้งเลยครับแล้วใช้เวลา
แล้วพอเราไปใส่แล้วในตาเราจะเหล่อย่างเขาไหมครับ
ไม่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 ครับเพราะว่าไอ้นี่มัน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 คนละส่วนกันนะครับหนูบอกไปอาชีพที่หนูทำอยู่
อืม
อ๋อ
นะครับ
บัญชี
พนักงานบัญชี
ทำบัญชีคือจดไม่ไม่อยู่บริษัทมันจดแต้มดัมมี่ครับนะ
บริษัทอะไรครับบริษัท
จ้ะ
ฮะรับจดแต้มดัมมี่
จริงเหรอฮะที่บ้านคุณเล่นหลักก็เท่าไหร่ฮะ
ครับผม
อ๋อหลักละพัน
หลักแล้วมันแล้วแต่มันจะพูดหรอครับนะครับคือน้องสาวผมว่าจริงๆแล้วเป็นคนที่น่าสงสารแต่ไม่น่ามาเจอไอ้สภาพไอ้คนประเภทอย่างนี้ครับ
อ่าใจเย็นครับสักครู่สักครู่ครับใจเย็นครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวคุณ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 พูดงั้นไม่ถูกเพราะน้องสาวคุณเป็นคนก่อเหตุเพราะผมแค่เข้าไปเคลียร์ดีๆคุยดีๆ
ครับ
ใช่
แต่น้องสาวเนี่ยคุณไวๆผมได้ให้น้องผมได้ถ่ายคลิปไว้ครับยังด่าเลยครับด่า
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นใคร
สาดเสียเทเสีย
นั่นใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวสักสักครู่ครับ
น้องชายผมครับ
คุณอายุเท่าไหร่
สี่แปด
ร้อยสี่สิบแปด
แปดแล้วฮะ
โอ้คน
เดี๋ยวคนบ้าอะไรอายุร้อยกว่า
คนนะครับ ครับ
คุณอายุเท่าไหร่
สี่แปดครับ
สี่สิบแปดแล้วน้องคุณอายุเท่าไหร่
ครับ
ยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
ฮะ ยี่สิบเจ็ดสี่สิบนี่ผัวคุณใช่ไหม
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณครับ
คุณสบประมาทผมนะครับ
นี่คุณสภาพนี่ทรงนี้ยังไงไม่ใช่
ใช่
ผมเป็น
พี่น้องนี่คุณเรียกเนี่ยดูผมพี่น้องนี่หน้าเหมือนกันเป๊ะนี่คุณหน้าเหมือนกันตรงไหนเนี่ย
อ่า
เหมือนครับเหมือนครับ
เหมือนครับเหมือน
เหมือนตรงไหน
เออ
เหมือนครับเหมือนครับ
เหมือนตรงไหนอ๋อ นี่ตัวละสองคนนี้ใครเป็นผัวใครเป็นเมียครับ
อ๋อ ไอ้คุณคุณครับอย่าอย่าหมิ่นประมาทเขาครับอย่าหมิ่นประมาทเขาครับอาจเป็นพี่น้องกันได้ถ้าคุณไม่รู้ความจริงอย่าพูดเขาสามารถฟ้องคุณได้นะครับ
อ้าวคุณพูดอย่างนั้นไม่ถูกแหม ครับ
ฟ้องใคร
ฟ้องคุณคุณไปว่าเขาคุณไปว่าเขาเป็นผัว
ผมก็จะฟ้องเขาผมก็จะฟ้องเขา
ของผมเรื่องอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณไปว่าเขาเป็นผัวว่าเขาเป็นเมีย
เออ
ผิดครับผิด
ทำไม
นี่เป็นผัวนี่เป็นเมียครับ
ผัวนี่เป็นเมีย
ไม่ใช่ครับเป็นพี่น้องกัน
เอาเป็นพี่น้องกัน
พี่น้องกัน
ติดตามความบันเทิงหลากหลายรูปแบบได้ที่ Channel Right Comedy กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือนคลิปสนุกๆ ให้ท่านได้ดูกันครับ